เดินไปเรื่อยมองก็ชมที่ไหนไหนก็ไม่เคยเบื่อทุกที่ที่ไปมี
ตากล้องเซลฟี่แล้วล่าสุด ทานไหม ทานเป็นไหมครับ
อร่อยมากพี่ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินโอ้โหรีบไปไหนเนี่ยสวัสดีครับเอ่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแป้งหอมค่ะ
หอมจริงไหมฮะ
หอมค่ะ
หอมได้ไหมฮะ
เอ๊ะ
ทุกก้าวที่เดินทุกที่ที่ไปเก็บความสุขใส่ใจไว้ไม่เคยหาย
ไปช่วยกันโปรยครับโอ้มีเหรอพี่
โปรย
เป็นพิธีของทางนี้นะครับ ทางฝั่งสุรินทร์นะครับ จะเป็นพิธีประมาณนี้เลยนะฮะองค์พระนะครับ เพราะว่าองค์พระองค์ใหญ่มากจากไม้ประดู่นะครับ มาแกะสลักนะครับ ซึ่งวิจิตรงดงามมากนะครับ เป็นความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ่ายรูปกันด้านนี้นะครับ
นมัสการครับ
อืม
ครับ
คือว่ามองมองชาวบ้านเขามองไม่มีค่าอะไรก็คือมาร่วม
ครับ
สร้างให้มีมูลค่าแล้วก็ให้ทุกคนได้มาเห็นเขาเรียกว่าประติมากรรมแบบสวยงามมากๆนะอาจารย์บอยครับก็
ครับ
ครับ
แล้วดิบๆเลยนะเนี่ย
ใช่ดิบๆแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าแบบว่าแต่ละต้นแต่ละอะไรนี่คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ประดู่หมดอาจารย์
ต้นนี้ต้องต้องใหญ่มากครับอาจารย์
เอ่อ อันนี้เป็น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 ไม้เป็นไม้ที่มาประกอบ
ประกอบกัน
นะครับ อันนี้ก็ ก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็เอามาประกอบต่อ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 กันนะครับก็คือมันก็เหมือนกันกับศรัทธาของชาวบ้านเรานี่แหละก็คือแน่นอนหลวงตาท่านทำคนเดียวไม่ได้
ครับ
นะครับลูกศิษย์ลูกหากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทำไม่ได้
ครับ
เนี่ยอย่างพวกเราอย่างเงี้ยนะครับน้องๆก็มาร่วมกันคนนู้นทีคนนี้ทีก็เกิดเกิดเป็นเนี่ยแหละครับความสามัคคีกันก็กลายเป็นพระพุทธรูปสูงใหญ่เท่าที่เราเห็นนะครับให้โอนจตุปัจจัยเข้าบัญชีวัดหนองคูพัฒนาโดยตรงนะครับนะก็ขึ้นเลขที่บัญชีเอาไว้ก็คือวัดหนองคูพัฒนา
ครับ
นะครับ
มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับผม
ครับผม
พี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม จะบ้าแล้ว พี่หนุ่งหนิง
มุกเท่าไหร่ เราจะทำอะไรขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรครับพี่
เดี๋ยวเราจะแห่แห่รอบ
นะครับก็จะขออนุญาตให้น้องๆให้แนะนำตัวทีละคน
สวัสดีครับผมนางสาว
เฮ้ย เรียกว่า ไหนใครเหนื่อยบ้างครับเมื่อกี้ ใครเหนื่อยยกมือขึ้น
ไม่เหนื่อยเลย
ใครไม่เหนื่อยยกมือขึ้น
เดินต่อเดินต่อครับ
อีกสักรอบไหมฮะ อนุโมทนาบุญนะครับกับ พี่ๆทุกคนนะครับแม่ๆทุกคนนะครับก็เรียกว่าโอ้ได้บุญใหญ่เลยนะอยู่ข้างหลังเรานี่กองใหญ่มากนะครับ อ่าแล้วก็ต้องเรียกว่าวันนี้พวกเราทุกคน
ทุกคนเลยครับ
มาร่วมกันนะครับทำบุญนะครับ
สารพอเป็นชื่อปอครับ ตอนนี้กำลังเป็นนักแสดงฝึกหัดครับส่วนผลงานกำลังมีเร็วๆนี้ก็ฝากทุกคนเอ็นดูก็ติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับดาราหน้าใหม่นะครับดาราหน้าใหม่
ลากมาคือน้องอาร์มเชื่อไหมว่า
ครับ
พระนอนอ่ะ อันนี้ลากมาจากชุมพรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอามาจากชุมพร
ก็คือมาจากจากจากใต้เลย
จากปากใต้ฮะเป็นไม้สะพุงทอง
ครับ
เป็นไม้สะพุงทอง
อ่า
อ่า
ไปไหนนะครับ เราจะไปลงทานนะฮะของนางงาม
ใช่ครับก็มีนางงามมาร่วมด้วยแล้วก็
แจก
มีอีกหลายหลากหลายเมนูเลยครับอ่าเรียกว่า ต้องไปหาทานตอนนี้กำลังหิวพอดีเลยฮะเดี๋ยวไปกันดีกว่า
ดูนะครับไปครับแม่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับโรงทานนะฮะนี่ก็คือว่าชาวบ้านเขาก็จะมาเอาของมาแจกกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถแมคโคร
ไม่ใช่ครับ
สิบล้อนะฮะตอนนี้คือมากระหน่ำอยู่ที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับแม่ครับ
นี่ครับ
ครับผม
ตักตักก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ครับผมนี่ครับ นี่ครับมากับลูกๆครับสองคนนะฮะสาวสวยนี่โอ้โห เขาเรียกว่างามทั้งจิตใจ
นะและหน้าตา
หน้าตา
งามทั้งภายนอกภายนอกถึงภายใน
ใช่ครับผม
อ่า
นี่
มีส้มตำก็มีนะครับ อาจารย์ตำเองเลยเหรอครับ นอกจากขับรถเร็วแล้ว
ยัง
ตำซิ่งด้วย
โอ้โหเขาเรียกว่าอาจารย์ตำซิ่ง
อาจารย์ตำซิ่ง
ที่ทานไม่เย็นกันก็
เอ้าจริงเหรอครับ อร่อยมากครับ อร่อยมากๆเลยครับ อาจารย์
นี่ฮะ
นี่ครับเราดูดูในครกโอ้โหแน่นๆเรียกว่าแน่นๆ
ๆต่อครก
ดูน้ำน้ำแบบน้ำยำใช่ไหมเขาเรียกน้ำยำเนาะ
แซ่บอีหลีเดอร์
คือทานไหม
ตามไปแล้ว
ทานเป็นไหมครับ
อร่อยมากพี่ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินโอ้โหรีบไปไหนเนี่ยไม่ได้
โอ้แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเดอร์
สวัสดีครับเอ่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแป้งหอมค่ะ
หอมจริงไหมฮะ
หอมค่ะ
หอมได้ไหมฮะ
เอ๊ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับผมว่าเป็นตำแหน่งอะไรยังไงนี่เขาไม่ธรรมดานะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัสิตาเชิดโฉม ชื่อแป้งหอมค่ะ
ครับผม
ปัจจุบันนะคะก็ได้รับตำแหน่งขวัญใจไทยบ้านมิสแกรนด์ศรีสะเกษระนอง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ตอนนี้เป็นขวัญใจของอาร์มไปเรื่อยด้วย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตะหลิวนะคะ นางสาวพัชรพรพงษ์เหลงค่ะธิดาผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับผม
ก็มาถึงเมืองสุรินทร์เนาะก็ต้องมีอ่า
ผ้าไหม
ผ้าไหมมีช้าง มีผ้าไหมอะค่ะ
ครับ แล้วก็คนงาม แม่นบอไอ้ตาหลิวได้นี่กระทะ
เจ็บ เจ็บแล้วฉีดยา
ตอนนี้นะฮะก็คือบรรยากาศของการแจกข้าวแจกของกันนะฮะณโรงทานนะครับ ที่วัดหนอง หนองคูวัดหนองคูพัฒนานะครับผมก็ คนคับข้างมากนะฮะแล้วก็ อาหารอร่อยทุกเมนูเลยครับอยากให้มากันเยอะๆครับ
ครับผมแล้วก็
วัดหนองคูพัฒนาเนาะ จริง
ๆเก็บบรรยากาศทุกคนไปฝากนะครับว่า อี พี นี้สำหรับของเรามาทำบุญที่นี่เนาะก็อยากให้ทุกคนได้บุญด้วย
จริงครับแล้วนี่คืออาร์มไปเรื่อยครับ อี พี นี้
ไว้เจอกันใหม่
เอาบุญมาฝากทุกคนครับสาธุครับ